ย้อนความเดิมของคลิปที่แล้วค่ะ ทริปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนนำเที่ยวที่ เก้าสองสาม ยังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันในโมเมนต์ต่างๆที่น่าสนใจ แล้วคุณจะรู้ว่าเที่ยวกับรถไฟได้อะไรมากกว่าที่คิด หนึ่งความประทับใจจากการเที่ยวแบบ One Day Trip กับขบวนพิเศษ Royal Blossom ขบวนนำเที่ยวที่ เก้าสองสาม กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูภาคต่อไปกันเลยค่ะ พอมาถึงสถานีแก่งเสือเต้น ก็จะมีรถตู้มารับ เอ้ย พี่มีรถสูมา น้องคิวซี่ไปสับเข้ามา เพื่อที่จะไปจอดแก่งคอย ว้าว เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะให้ผู้โดยสารนั่งรถตู้
เชิญครับทุกท่านครับ
มาที่ชุมชนโคกสลุงนี่นะคะ ของเราก็จะเป็น วี สิบห้า
เชิญใต้ถุนเรือเลยครับเชิญใต้ถุนเรือเลยครับลมเย็น
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ มีของขายของชุมชนในท้องถิ่นค่ะ ทิ้งขยะ ที่ทิ้งขวดพลาสติก อันนี้เป็นหน่อไม้ต้ม กาแฟดริปด้วย
เอากลับบ้านได้เลยไหมฮะเอากลับบ้านได้เลย หญิงนะครับนะแล้วก็จะมีเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านทานข้าวก็มีข้าวซ้อมมือก็มีนะครับท่านไหนอยากจะแพงด้วยท่านไหนสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยครับผลิตภัณฑ์การ สาธิตการทำพวงมโหตรก็ยังมีที่นั่งว่างอยู่ในขายนะครับสายสีเหลืองกับหลังอยู่นะครับ มีคูปองก็ต้อนรับเรา
ตอนนี้ก็ทานมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเดินเล่นรอบๆพิพิธภัณฑ์กัน
ครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับกาแฟสดนะครับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับการชงกาแฟจากหม้อโมค่า
ท่ามกลางธรรมชาติ ก่อนที่จะไปต่อที่ไร่ทานตะวัน
นะครับเขียนนะครับที่เดินทางมากับขบวนรถไฟ เอส อาร์ ที เราจะ กิจกรรมต่างๆนะครับเรามาทานข้าวนะครับ ต่างๆหรือว่าเอารับนักเรียนนะครับแล้ววันธรรมดา ท่านมาเสาร์อาทิตย์รถตู้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับนะอันนี้ตอนนี้เนี่ยการรถไฟประเทศไทยมีสองขบวนที่มาที่นี่ในทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
ให้สอดขึ้นนี่นะคะ ตรงนี้ให้มันล็อกอะค่ะ ให้ทีนี้ตามันก็จะขึ้น เสร็จแล้วเราก็
เมล็ดกำจัดก็เป็นประเภทเดียวกับมะแขวน
เราก็พัน
ประเภทเดียวกับ มาละ
นี่กับ นี้ อ่านี่
ท่านครับ ท่านสมาชิกสายสีเหลืองนะครับตอนนี้รถกำลังมาแล้วนะครับท่านสมาชิกสายสีเหลืองนะครับ
ได้เลยนะครับ นะครับสมาชิก วี สิบสอง นะครับ วี เจ็ด ถึง วี สิบสอง ตอนนี้
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไร่ทานตะวันบ้านกล้วยไข่
ได้เปิดให้เป็นกิจกรรมเก็บไข่นะครับ แต่ช่วงนี้ไก่ไข่ยังไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะ ถ่ายรูปทานตะวันอาจจะเป็นรบกวนนะครับ
ว้าว ไปต่อกันที่ไร่ทรัพย์ประยูร ไปดูพันธุ์เฟิร์นต่างๆ สวยงามมากๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ยังไม่หมดค่ะ ไปต่อกันเลย
ทุกท่านครับตอนนี้ รถไฟมาแล้วนะครับรถไฟมาแล้วนะครับ
หลังจากนั้น ก็จะแวะซื้อของฝากก่อนที่จะขึ้นรถไฟไปชมสันเขื่อนและพระอาทิตย์ตกดิน
เดี๋ยวพอขบวนนี้ไปแล้ว บอสตัน
มาดูรถอีสานเขียว รถท้องถิ่น เป็นที่นิยมมาก ได้เวลาที่จะตื่นเต้นที่สุดแล้วค่ะ เราจะนั่ง Royal Blossom ไปที่สันเขื่อน ขายดีค่ะ
เชิญได้เลยนะครับท่านใด
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่สันเขื่อนแล้ว
ว่างแล้วนะครับมาถ่ายรูปกับท้ายขบวนนะครับ และเมื่อเราถึงจุดจอดกลางเขื่อนนะครับ เราจะให้เวลาทุกท่านได้ลงไปถ่ายรูปนะครับตามไฮไลท์ที่อยู่ในของ รางรถไฟไปยืนถ่ายรูปกับขบวน เอช อาร์ ที Royal Blossom นะครับ จะได้มี
ส่งกันหน้ามันนาน
หนึ่งคนบนรถหนึ่งคนข้างหน้าเปิดประตูรถตู้นะเปิดประตู
โค้งขวาอยู่นะครับตอนนี้ ครับ record ได้เลยครับ
ครับทุกท่านครับใกล้จะถึงจุดไฮไลท์ของเส้นทางในวันนี้แล้วนะครับ ก็คือทางรถไฟลอยทางรถไฟลอยน้ำนะครับ เส้นทางรถไฟนะครับ เชื่อมต่อไปถึงสถานีหนองคาย สถานีปลายทางนะครับ สถานีปลายทางของทางรถไฟสายนี้อยู่ที่สถานีหนองคายครับ อีกสักครู่หนึ่งขบวนของเรากำลังจะเข้าสู่ทางรถไฟลอยน้ำครับ
เอาละครับ
ตอนนี้เข้าแล้ว
slow ได้เลยครับตอนนี้
ครับตอนนี้เข้าแล้วนะครับ
รถจะจอดแล้วครับ
อีกสักครู่หนึ่งขบวน เก้าสองสาม จะจอดกลางสะพานนะครับ เพื่อทุกท่านได้ลงไปถ่ายรูปเก็บภาพที่ระลึกกับทางรถไฟลอยน้ำขบวน เอส อาร์ ที Royal Blossom ในวันนี้นะครับ ในช่วงที่ท่านลงจากขบวนนะครับ ประตูจะเปิดบริเวณของประตูหัวตู้โดยสารทุกตู้นะครับ ขอความกรุณาท่านใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากรถ เพราะว่าระหว่างบันไดและชานชาลาและรางนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลง จะมีน้องทีมงานคอยอำนวยความสะดวกดูแลท่านลงจากขบวนครับ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวานะครับ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวาทีมบริการครับดูแลประตูด้วยประตูรถเปิดขวาเปิดประตูด้วยนะครับ เปิดประตูเปิดบันไดนะครับหนึ่งคนรับข้างล่างหนึ่งคนคอยส่ง
เดี๋ยวเรามาดูตอนสับหัวกัน เดี๋ยวน้องคิวซี่จะออกอีกรางที่อยู่ซ้ายมือ และเข้ามาต่อพ่วงกับตู้สุดท้าย
ก็มาอยู่ท้ายขบวน ไปสิงอยู่หัว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าจะผ่านราง
วันนี้น้องคิวซี่ ห้าสองหนึ่งเจ็ด
ใช่ครับตัดคุณรถจักรมาวิ่งมา
ทำขบวนเองสับเองนักเลงพอ
เดียวๆเลย รถจักรวิ่งมาเดียวๆเลยแล้วแล้วก็ไปตั้งตรงนู้นแล้วก็ต้นแมนมาแล้ว
คิว เอช ใช่ไหม
ครับ
S S Next
คิว เอส วาย ห้าสองเจ็ด วิ่งตัวเปล่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปเข้าประแจนะครับแล้วก็ถอย เอ่อไม่ไม่ถอยเดินหน้ากลับเข้ามานะครับผกรจะมานั่งในเคบิน ด้านหลังนะครับ แล้วก็ถอยเข้ามา ลงลงไปได้ลงไปได้หาเรื่อง หาเรื่อง ครับตอนนี้ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งเจ็ด นะครับเคลื่อน เข้ามาแล้วนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วครับ ท่านที่อยู่ด้านหน้าติดริมขอบเวที กรุณา ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับในขณะที่รถไฟ
มันจะกระแทกใช่ไหม
เข้ามาต่อเชื่อมกันนะครับจะมีแรงกระแทก เล็กน้อย กรุณาหาที่จับด้วยนะครับ ครับทีนี้แหละครับเราก็จะรู้แล้วว่าผกรขบวนของเราหน้าตาหล่อเหลาเอาการขนาดไหน จ้องหน้ากันได้เลยนะครับระหว่างผกรกับท่านที่กำลังตั้งกล้องถ่ายรูป เตรียมพร้อมนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นการ
เอ่อไม่ไม่ไม่ต้องช่วยให้ผกรเบรกนะครับเดี๋ยวผกรเบรกเองนะครับผมไม่ไม่ต้องลุ้นครับไม่ต้องลุ้น
ตอนนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนสู่หัวรถจากคิว
ครับผกรเดินเครื่องเบาแล้วนะครับกำลังจะเข้ามาประชิดกับตู้ท้ายตู้ที่ห้านะครับ
เอสวายห้าสองหนึ่งเจ็ดนะครับ มาแล้ว
ครับระวังนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่รถไฟกำลังจะจะสะเทือนนะครับมีจังหวะ Impact นั่งจับไว้หน่อยนะครับ โอเคครับขบวนต่อติดเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการเสียบสายลมนะครับเสียบสายลม
นี่ครับ กับหัว
สิ้นสุดสำหรับทริปพิเศษนี้ค่ะ ขบวนพิเศษที่ เก้าสองสี่ มาจาก แก่งเสือเต้น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆอีกครั้งหนึ่งในการเที่ยวด้วยรถไฟ หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ